สวัสดีครับ นี่นะครับจะให้ชมชุดลูกหลิ่วนะครับ ชุดใหม่นะครับ ชุดเก่าๆนั่นไอ้พวกไหนหลุดกุกนี่ผมจำหน่ายไปแล้วนะครับ แบ่งไปแล้วนะครับ อันนี้ชุดใหม่ครับ รู้สึกว่าหลังๆมานี่เลือดจะเริ่มนิ่งแล้วนะครับ เห็นโยนโยนมานี่ก็ยังไม่มีตัวไหนหลุดกุกนะครับ แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผม เพราะว่านกมันยังเล็กอยู่เลยครับสร้อยยังออกไม่ไม่ไม่หมดเลยนะครับเนี่ยครับสร้อยยังเพิ่งเริ่มนะครับ บางตัวก็สร้อยก็เริ่มเต็มแล้วครับเนี่ยครับแล้วที่ขึ้นกรงไว้ก็พอมีอยู่นะครับ รอรอเช็คว่าตันหรือเปล่านะครับ แต่เสียงจะเป็นเสียงกลาง เสียงกลางไปใหญ่นะครับ แทบทุกคอกครับ เสียงจะออกกลางไปใหญ่ เริ่มคูกันแล้วนะครับ ในนี้ขนาดสร้อยยังไม่เต็มนะครับ เริ่มคูเริ่มจิกกันแล้วครับ มีมีอยู่ตัวหนึ่งครับสร้อยยังไม่ทันออกครับดุมาก เดี๋ยวต้องรอเช็คก่อนนะครับ คือผมอยากให้แบบได้ตันๆไปครับ ถ้าไม่ตันมันก็เสียความรู้สึกครับ คนได้เงินกับคนเสียเงินอารมณ์มันไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องใจเย็นๆก่อนนะครับ ต้องรอหน่อยนะครับผม ผมแบ่งให้ทุกตัวแล้วครับเนี่ยครับ แต่ต้องขอความชัดเจนก่อนนะครับ กลัวไปแล้วไม่ตันจะเสียความรู้สึกครับผม แล้วยังมีในกรงเพาะก็มีอีกนะครับกำลังฟักไข่แล้วก็ลงรังมาแล้วครับ เป็นลูกเป็นลูกโทนครับ สายต่อครับพวกนั้น ในนี้ก็สายต่อนะครับ ปนๆกันอยู่เนี่ย สายต่อหมดเลยไอ้พวกนี้จับยังไงก็ขันนะครับ ผมเคยจับขนหลุดลุยใส่กรงก็ขัน ครับผมฝากคอยติดตามผลงานด้วยนะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ